สำหรับเรื่องการเงินตอนนี้นะคะ คือ เงินบางส่วนที่เสียไปหรือต้องจ่ายทุกวันนี้ ไม่ได้เกิดจากตัวเอง หนูอาจจะไปยืมเงินให้ใครค้ำประกันให้ใครหรืออะไรก็ตามทำให้หนูต้องจ่ายเงินแทนคนอื่นทุกวันนี้มันเลยทำให้หนูรู้สึกไม่มีความสุขกับเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องการเงิน นะคะ แต่การเงินของหนูยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะลูกไม่ใช่ว่ามีแต่รายจ่ายนะ ยังมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่ด้วยที่รายจ่ายหนูมันมากกว่ารายรับนะคะ แม่ก็อยากให้ค่อยๆปรับค่อยๆจูนนะคะ รู้ว่าตอนนี้เหนื่อยหนักกับ รายจ่ายที่เข้ามาไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อน แล้วก็คือเหมือนเรื่องเงินเนี่ยพอหนูจะได้โชค เอ๊ะ แทนที่จะได้ก็ไม่ได้ คิดว่าได้ก็ไม่ได้นะคะสำหรับใครที่เกิดราศีนี้นะแม่แนะนำว่าลองไปเปิดดวงดูดวงดูนะคะ ว่าจริงๆแล้วหนูติดขัดเรื่องอะไรทั้งๆที่ไม่ว่าเงินไม่ว่างานเนี่ยมันเข้ามาตลอดนะแต่หนูคว้าไม่ได้หยิบไม่ได้สักอย่าง นะคะ ส่วนเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องงานหลังจากที่งานไม่ได้เงินนะคะ หลังจากนี้งานจะเริ่มได้เงินได้เป็นกอบเป็นกำได้เงินพิเศษ นะคะ ได้เงินพิเศษอาจจะได้ลาภลอยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าอย่าโลภนะคะ อย่าโลภหนูอาจจะมีโชค ผู้ใหญ่ใจดีให้เงินมาลงทุนหรือได้ลาภลอยหรือได้เงินพิเศษพิเศษนะคะ แต่ด้วยหนูมีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะ นะคะ มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะก็แม่อยากให้ถูๆไถๆไปก่อนในเมื่อเงินอ่ะอย่างน้อยงานมันพาเงินเข้ามา ต่อให้รายจ่ายเยอะ หนูก็คิดในแง่ดีว่าเฮ้ยอย่างน้อยยังมีเงินเข้ามานะ ถ้าไม่มีเงินเข้ามาหนูจะเป็นยังไง นะคะ ขอบคุณเงินขอบคุณตัวเองนะลูก อย่างน้อยให้มองเมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยให้มองว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันไม่มีเงินเข้ามาล่ะ ถ้าไม่มีงานเลยล่ะ เรามองคนที่ตกงานหลายๆคน คนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือต้องล้มเหลวหลายๆคนของหนูยังไม่ถึงขั้นล้มเหลว มันแค่เหนื่อยกระหืดกระหอบเฉยๆนะคะลูกก็อดทนสู้ไป แต่ว่าในเรื่องเงินมีทิศทางที่ดีอาจจะได้เงินได้โชคได้ทรัพย์นะลูกก็ยินดีด้วยที่จะมาทำให้มันไปต่อชีวิตของหนูได้นะคะ ส่วนเรื่องความรักให้ระวังทะเลาะวิวาทนะคะ หลักๆมาจากอารมณ์ นะคะ มาจากอารมณ์ไม่พูดกันหรือใดๆก็ตามนะคะสำหรับหนูเรื่องความรักคือหนูเป็นคนค่อนข้างตรง อารมณ์ร้อน บางทีเราพูดอะไรไป เราใช้อารมณ์พูด จนบางครั้งมันไปทำลายความรู้สึกเขาหรือตัวเขาด้วยซ้ำทำลายความรู้สึกเรา มันเลยทำให้บั่นทอนความรักของหนูล่อยหลอลงทุกวันล่อยหลอลงทุกวัน แล้วความรู้สึกมันก็ห่างขึ้นทุกวันห่างขึ้นทุกวันจนบางทีหนูรู้สึกว่าหนู มีเขาเพราะอะไรยังรักกันอยู่ไหม นะคะ ถ้าถามแม่ในเรื่องความรักคนที่มีคู่ เราลองเปลี่ยนบรรยากาศแล้วคุยกันสักครั้งกับครอบครัวของเราครั้งเนี้ย มันจะเป็นยังไง เพราะทุกครั้งที่หนูคุยกันมันคุยจากการทะเลาะกันแล้วค่อยมาคุยกัน แม่ไม่อยากให้ทะเลาะแล้วมาคุย อยากให้อารมณ์เหมือนว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวแล้วคุยกันว่าเฮ้ยปัญหาที่เกิดคืออะไร ลดศักดิ์ศรีลด ความอีโก้อะไรก็ตามลงแล้วคุยกันแม่มองว่าคู่ของหนูยังไปในทิศทางที่ดีอยู่เพียงแต่ไม่สื่อสารและไม่ใช้ใจคุยกันใช้แต่อารมณ์ นะคะสำหรับใครที่ยังโสดแม่แนะนำว่าโสดสวยรวยไปก่อนนะคะเพราะว่าดวงเนี้ยถ้าโสดแล้วรวยค่ะในช่วงนี้นะโสดแล้วรวยอย่าเพิ่งมีคู่สำหรับคนโสดนะคะเพราะว่าถ้ามีคู่ในช่วงนี้อาจจะไปเจอต่อหรือเจอคนมีเจ้าของนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สงสัยปัญหาที่จะเกิดขึ้นอะไรก็ตามสำหรับราศีนี้แม่แนะนำเปิดดวงดูดวงนิดนึงค่ะคุณลูกขา